สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้มา ฉีดยาแมลงนะครับ เดี๋ยว จะพาเข้าไปดูฉีดยาแมลงแล้วก็ยากันเพลี้ยนะครับ ตัวยาที่ใช้อาบาแมกตินแล้วก็ไซเปอร์นะครับไซเปอร์สามสิบห้านะครับ ก็ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมฉีด ตอนกลางวัน นะครับไหนบอกว่าฉีดยาแมลงแล้วก็ยาเพลี้ยเนี่ยควรจะฉีดตอนเย็น นะครับ แต่เนื่องด้วย ตอนนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ที่โซนบ้านผมเนี่ยจังหวัดบึงกาฬเนี่ยฝนตกทุกวันเลยนะครับ หาโอกาสที่จะ มาฉีดยาเนี่ยตอนเย็นได้ยากมากนะครับ แบบนี้ไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรนะครับไม่ควรฉีดยาตอนกลางวันเพราะว่ายาพวกนี้มันเป็นยาร้อนนะครับเป็นยาร้อนถ้าเกิดโดนใบอ่อนเนี่ย กลัวมันจะมีปัญหานะครับ แต่ก็จำเป็นครับจำเป็น จำเป็นจริงๆเพราะว่าผมเพิ่งฉีดฮอร์โมนทางใบไปนะครับผม แต่ตอนนี้เขาเริ่มแทงยอดออกมาเยอะแล้ว ส่งสัญญาณเหมือนว่าเพลี้ยเนี่ย จะเริ่มเร่งงานแล้ว นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องฉีดตอนกลางวัน ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับยาตัวนี้ค่อนข้างที่จะเวียนหัว ที่จริงต้องใส่หน้ากากนะครับ ต้องต้องใส่หน้ากากเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้ากาก แบบนี้นะครับ เป็นหน้ากาก สาม เอ็ม นะครับท่านใดที่ ใช้สารกำจัดแมลงเป็นประเภทเคมีนะครับ จะต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากาก สาม เอ็ม นะครับเท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ ผมพูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยว สารเคมีมันเข้าจมูกเข้าปากนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อ อ่าบ่งบอกว่าการฉีดยาตอนกลางวันก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าไม่ควร นะครับเราจะใช้วิธีนี้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับจำเป็นจริงๆอย่างสวนของผมนี้เข้าขั้นที่จะ ใกล้วิกฤตแล้วนะครับเพราะว่าเพลี้ยเนี่ยเริ่มกินยอดอ่อน ให้เห็นเป็นจำนวนเยอะนะครับหลายต้นเลยทีเดียวจะปล่อยไว้ก็ไม่ไหวนะครับ ฝนมันชอบตกตอนกลางคืนนะครับบ้านผมเนี่ย จะฉีดตอนกลางคืนก็ไม่ได้ฝนนี่ตก ก็เลยต้องหัน มาฉีดตอนกลางวันแทนนะครับ การฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าพวกเชื้อราอะไรเนี่ยครับเราควรที่จะฉีดอัดใต้ท้องใบเยอะๆนะครับ ฉีดอัดใต้ท้องใบเข้าไปเลยเพราะว่าพวกเพลี้ยพวก เชื้อราเนี่ยมันชอบอาศัยอยู่ใต้ท้องใบนะครับเราฉีดใส่ข้างบนเนี่ยก็ตายแต่แม่นะครับส่วนพวกไข่พวกลูกมันก็ยังอยู่ แต่ถ้าเกิดเราฉีดอัดใต้ท้องใบไปนะครับ ไม่รอดนะครับเรียบร้อยทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับว่าต้นที่โดนเพลี้ยเล่นงานนะครับ อาการมันเป็นยังไงทั้งเพลี้ยทั้งแมลงครับตอนนี้ นี่ครับผม ยอดก็จะประมาณนี้นะครับ เหี่ยวเหี่ยวบิดบิดงองอนะครับเสียรูปเสียทรง นะครับนี่คือโดนแมลง เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยจากตรงนี้ก่อนนะครับลม ค่อนข้างที่จะตี สารเคมีนะเข้าหาผมแล้ว เดี๋ยวผมขอถอยก่อน นะครับยอดมัน เริ่มแทงมาประมาณนี้นะครับตั้งแต่ฉีดฮอร์โมนและแทงยอดยังไม่ได้ฉีดยาลายาเพลี้ยยาแมลงอะไรเลยสักครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ผม อัดทุกอย่างนะครับในถังเดียวอัดทุกอย่างเลยครั้งนี้ เพราะว่ามันห่างมาหลายวันมากนะครับ ผมอัดทุกอย่างทั้งยาลาเพลี้ยแล้วก็ยาแมลงนะครับในถังเดียวกันเลย กลิ่นแรงมาก นะครับ ยากันแมลงเนี่ยผมใช้อาบาแมกตินนะครับ ยากันเพลี้ย ผมใช้ไซเปอร์นะครับ กันเชื้อราผมใช้เมทาแล็กซิลนะครับในถังเดียวกันผสมกันอย่างละ ยี่สิบซีซี ลงในถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับแต่ ทั้งนี้ผมใช้น้ำถัง สองร้อย ลิตร ก็เพิ่มปริมาณไปนะครับ มีทั้งเชื้อราด้วยนะครับตอนนี้ อย่าว่าเชื้อราไม่กินนะครับมันอยู่ติดสวนยาง มีแน่ๆนะครับอยู่ติดสวนยาง เพลี้ยเร่งงานยอดนะครับเชื้อรากินใบ แมลงกินใบต้นนี้ครบสูตรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราได้คุมยาคุมอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ กลับมาเป็นปกตินะครับไม่ต้อง ตกใจนะครับส่วนท่านส่วนท่านใดที่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเรา ฉีดยาเข้าไปเดี๋ยวอาการเขาก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายเคมีสายอินทรีย์นะครับ เราพยายามอย่าไปวิตกกังวลกับเขาจนเกินไป ส่วนทุเรียนเล็กนะครับส่วนทุเรียนเล็ก ถามว่าฉีดได้ไหม ผมอยากให้ไปในทางอินทรีย์ซะมากกว่านะครับในสายจุลินทรีย์มากกว่า เพราะว่าเริ่มแทงยอดออกมาเยอะด้วยนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายและในการทำใบของฤดูการทำใบในปีนี้นะครับ ส่วนมันจะ มียอดออกมาอีกไหมก็ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับจะไม่ใช้ฮอร์โมนในการเร่งใบเร่งยอดเขาอีกนะครับ ครั้งนี้รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของปี นะครับหลังหนาวค่อยว่ากันใหม่ ฉีดยาตอนกลางวันไม่ค่อยแนะนำนะครับท่านใดที่หาเวลา ดีๆนะครับที่ยังพอมีเวลาในการฉีดอยู่ ก็ได้นะครับในสวนที่มีต้นน้อยๆ มันยังหาเวลาฉีด สัก หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแต่ผสมสารจับใบเข้าไปด้วยนะครับประมาณสัก สิบยี่สิบนาทีเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเดี๋ยวมันก็จับติดกับใบแล้วนะครับแต่ส่วนผมมันต้องใช้เวลาฉีดนานนะครับ ต้องใช้เวลาฉีดนานด้วยมันก็เลยอาจจะฉีดใน หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมันไม่เสร็จนะครับ เหลืองสวย โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับอากาศร้อนด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลากสายอีกเส้นหนึ่งนะครับตอนนี้ให้คุณพ่อฉีดอยู่คนเดียว นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปฉีดยาให้มันเสร็จก่อนนะครับเนี่ยดูท่าเหมือนฝนจะมาอีกแล้วนะครับ ตกเย็นนี่ฝนก็จะมาอีก โอเคครับวันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ